โยสวัสดีฮะชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะ Shuriken นั่นเองนะผู้ชมนะ วันนี้ผมก็จะมากินนะฮะมาม่านั่นเองฮะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นเองแบบแห้งนั่นเองฮะก็เป็นมาม่าของ ญี่ปุ่นนั่นแหละมันไม่ใช่เป็นมาม่าของเกาหลีเนาะครับผู้ชมนะ วันนี้ก็จะมากิน5ซองนะฮะนะไอสิ่งที่พิเศษที่สุดนะฮะก็ไอ2ซองนี้นะฮะไอ้3ซองนี่มันเป็นมาม่าที่ผมเคยกินแล้ว แต่ผมก็เอามากินรวมกันไงผู้ชมนะ แต่ก่อนจะกินนะต้องขอบคุณนะฮะเพื่อนๆที่มาหาผมในวันนั้นในตอนนั้นนะผู้ชมนะ ที่ให้มาม่าผม เนี่ย5ซองเนี่ยนะมันบอกว่าถ้าจะกินก็ต้อง อัดคลิปลงด้วยผมก็เลยได้จัดให้ฮะก็มาตามคำขอนะฮะผู้ชมนะ ถ้าเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ผมรู้ดีว่าคุณต้องเข้ามาดูแน่นอนนะ ฮะเพื่อนผมในตอนนั้น มึงต้องเข้ามาดูแน่ๆนะฮะ ก็เป็นมาม่าที่ผมไม่เคยกินเนาะก็นี่เลยฮะยากิโซบะนั่นเองนะฮะรสซอสญี่ปุ่นแบบแห้งนั่นเองนะฮะ แล้วก็พิเศษนะฮะของมาม่าอันเนี้ยที่ผมแบบว่าเฮ้ยเป็นอะไรที่แบบว่าเจ๋งว่ะ มันบอกว่าเพิ่มพริกญี่ปุ่นด้วย ขนาดไหนวะทุกผู้ชมนะ นี่เนี่ยฮะไอ้2ซองเนี่ยนะที่ผมไม่เคยกินไอ้3ซอง กินละแต่ก็เอามารวมกินกันนะฮะ เพื่อนผมก็ให้มา5ซองแล้วแต่ทำยังไงได้นะเขาให้มานะ ถ้าตอนนั้นผมก็คงถ้าเขาบอกผมว่าจะเอารสอะไรผมก็น่าจะ พูดนะเอารสใหม่ๆที่ผมไม่เคยกินนะ แต่ผมไม่รู้ไงเขามาเซอร์ไพรส์ผมเหรอโอเคเดี๋ยวก็ จะมาเริ่มกันเลยนะผู้ชมนะจะมาเริ่มแกะกันเลยนะฮะว่าเป็นยังไงไปลุย มาครับก็จะมาเริ่มแกะเลยนะไอ้3ซองจะแกะไอ้3ซองนี้ก่อนนะผู้ชมมาก็ไอ้ซองพวกนี้ผมเคยกินแล้วไอ้ซองเก่าๆเนี่ยไอ้3ซองเนี่ยเพราะมันเป็นรส extreme ไก่เผ็ดนั่นเองแบบแห้งเนาะผมก็จะมาแกะมารวมกินกันแล้วแหละนะไปเริ่มกันเลยฮะซองแรกจัดไป นี่ฮะน้องๆนะฮะพี่ๆหลายๆ นะฮะมาม่าของนิชินนะฮะเอกลักษณ์ก็จะเป็นซองกลมๆนั่นเองนะฮะ5ซองนะผู้ชมเราจะมากินกัน วันนี้5ซอง ก็ถ่ายนะผู้ชมถ่ายคลิปแบบนี้แหละฮะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะดูดิฮะเป็นชั้นเลยนะผู้ชม3ชั้นแล้วนะเนี่ยเรียงกันเนี่ยดูดิ โห ดูดิ นะฮะมา รสนี้ครับผู้ชมมารสเนี่ย รสใหม่2รสที่ผมกำลังจะได้กินนะผู้ชมอยากจะรู้ว่าข้างในมันจะเป็นยังไง สงสัยข้างในจะเป็นของปลอมนะครับผู้ชม โอ้เฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ย เดี๋ยว มีความแตกต่างครับ รส Extreme ไก่เผ็ดมาม่าของเส้นนี้กับรสที่แบบ ยากิโซบะรสใหม่เนี่ยเส้นมันจะแตกต่างกันนะผู้ชมนะ เส้นนี้เส้นใหญ่กว่าเส้นนี้เส้นเล็กนิดหนึ่งเหมือนมาม่าของไทยอะมาม่าหมูสับอะไรพวกเนี้ยเส้นมันเล็กนะแต่ทรงมันกลมๆกลมๆนะเห็นไหม ไป เทลงไปครับผู้ชมนะฮะมันก็นะฮะ เห็นไหมท่านผู้ชมรสใหม่นะฮะอันนี้น่าจะเป็นส่วนพริกเนาะแล้วก็อันนี้เครื่องปรุง เครื่องปรุงอันนี้ก็จะเป็นน้ำมันดูดิฮะแตกต่างนะฮะอันนี้ของยากิโซบะอันนี้ของ อะไรนะยากิโซบะรสซอสญี่ปุ่นนะฮะนะมันจะเป็นแบบนี้มี2ด้านนะ เครื่องผสมตรงนี้กับตรงนี้แล้วก็น้ำมันเฮ้ยไม่ใช่น้ำมันเดี๋ยวอะไรไม่รู้นะผู้ชมมาเดี๋ยวดิ แข็งแข็งอ่ะผู้ชมแข็งแข็งอ่ะเป็นก้อนเป็นก้อนอ่ะเหมือนแคบหมูก็ไม่เชิงนะ นะฮะแล้วก็ของ Extreme ไก่เผ็ดเนาะก็จะเป็นแบบนี้ของ Extreme ไก่เผ็ดนี่ก็จะมีน้ำมันแล้วก็เครื่องปรุงนะอย่างเดียวเครื่องปรุงอย่างเดียวแล้วก็น้ำมันแค่2อย่างแต่อันนี้มี3อย่างดูดิ อันนี้แก๊กแก๊กแก๊กดูดิฮะอีกอันหนึ่งครับผู้ชม รส ยากิโซบะยากิโซบะ นะฮะ <laughs> อันนี้ยังไงดีวะฮะ อันนี้ฮะก็นะฮะไม่แบบว่าไม่เต็มร้อยนะผู้ชมนะก็หักเนาะ นะเพื่อนผม ให้มาในสภาพที่ยับเยินนะแต่ก็ขอบคุณนะดีแค่4ชิ้นนะเสียแค่1ชิ้นโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะผู้ชมนะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ไปเดี๋ยวก็จะไป ต้มมาผู้ชมมาก็ไปลวก เส้นเนี่ยให้มันนุ่มๆแล้วก็เอามากินนะเดี๋ยวก็ไปรับชมกันเลยนะครับน้องๆนี่ครับท่านผู้ชมนะฮะโคตรใหญ่เลยครับผู้ชมดูดิโคตรใหญ่เลยโคตรเยอะเลย5ซองนะฮะ นะเดี๋ยวก็นะมาแกะไอ้รสเก่าๆกันแล้วเครื่องปรุงเก่าๆนะ Extreme ไก่เผ็ดที่ผมเคยกินเห็นไหมผู้ชม ผงสีแดงโคตรสวยอ่ะดูดิ นี่ใส่ลงไปเลยฮะ รอบนี้แหละฮะเผ็ดๆรู้สึกว่าน้ำมันมันจะเผ็ดๆนะฮะ ผมต้องขออนุญาตใช้ฟันของผมกัดถุงพลาสติกนะฮะ อุปกรณ์มีไม่ครบนะฮะคือมีแต่ก็ไม่อยากนะเอาแบบง่ายๆดีกว่า เนี่ยใส่ไปเลยฮะ นี่แล้วก็ เดี๋ยวจะได้ใส่ไอ้ เครื่องปรุงอันใหม่แล้วที่เราไม่เคยเห็นนะผู้ชมนะโอ้โหโคตรเยอะเลยผู้ชมดูดิ โคตรเยอะอ่ะ เนี่ย ซองเท่าไหร่อ่ะซอง10 บาทอ่ะนะฮะซื้อมา5ซองก็อิ่มนะ อิ่มพอๆกับซองใหญ่ซองราคา45ไอ้ที่เป็นมาม่าเกาหลีอ่ะไอ้เป็นมาม่าของ นิชชินนะของญี่ปุ่นนะเนี่ย เนี่ยฮะท่านผู้ชมมาแล้วก็ใส่ไปละเครื่องปรุงของ นิชชินนะฮะ อะไรนะมาม่าของนิชชินนะของ Extreme ไก่เผ็ดมาต่อไป ของรสใหม่พริกไทยนะฮะ ก่อนอื่นจะใส่ไอ้พวกแคบหมูพวกนี้ใส่ไอ้ตรงผงพวกนี้ก่อน นะฮะอันนี้จะเป็นผงพริกนะผู้ชมนะเป็นตาพริกเดี๋ยวก็จะมาแกะเลยฮะดูดิ โอ้โหท่านผู้ชมดูดิ เป็นผงพริกว่ะเฮ้ยนะผู้ชมอันนี้เป็นผงพริกว่ะ เป็นเกล็ดพริกอ่ะเหมือนเป็นเกล็ดพริกเนาะ ต่อไปนี่เลย โอ้ ท่านผู้ชมดูดิผงเนี่ยผงเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสีแดงนะฮะเหมือนผงไอ้พวก รส Extreme ไก่เผ็ดอ่ะ เนี่ยออกสีน้ำตาลนะ เศร้าๆหม่นๆ อันนี้ก็สีแดงๆเนี่ยของ Extreme ไก่เผ็ดนั่นเอง บอกเลยฮะวันนี้นะฮะ โคตรมันแน่นอนนะคนกินโคตรมันนะฮะ ผมบอกไว้ก่อนนะคนที่เข้ามาดูนะไม่ว่าจะเป็นเด็กๆหรือผู้ใหญ่นะก็อย่ากินแบบนี้นะฮะ อย่ากินแบบนี้นะอย่ากิน5ซองแบบนี้มันไม่ดีต่อร่างกายนะชมต่อสุขภาพนะ มันทำให้ปวดท้องได้หนูๆที่เข้ามาดูก็อย่าไปทำตามนะฮะ ควรกินแค่ประมาณ1ซองหรือ2ซองเท่านั้นแล้วนะเท่านั้นนะครับ ตอนที่ผมยัง ไม่ได้ทำคลิปอันเนี้ยคลิปอันที่ผ่านมาผมก็นะฮะกิน5ซองแล้วก็ส่งผลให้ผมด้วยนะ ผมเข้าห้อง <laughs> ยังไงนะปวดท้องครับผู้ชมนะปวดท้องนะฮะผมปวดท้อง วันหนึ่ง3รอบอ่ะ นะอย่ากินบ่อยนะโอ้โหท่านผู้ชมดูดิ เป็นเกล็ดนะฮะเหมือนอันนี้เหมือนอะไรไม่รู้น่าจะเป็นพริกมั้งฮะเป็นเปลือก อะไรสักอย่างอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะฮะ มีหวานๆนิดนึงว่ะ นะฮะ นี่เป็นพริกมั้งครับผู้ชมพริกของญี่ปุ่นนะโอเค เดี๋ยวก็มา ขยำขยำกันเลยฮะ นี่ฮะโอ้ บอกในรอบนี้ ทั้งมันทั้งเผ็ดแน่นอนฮะมันเป็นมาม่าเผ็ดเนาะ ก็อย่ากินนะฮะอย่ากินแบบนี้5ซองนะบ่อยๆนะมันไม่ดีต่อสุขภาพผมก็ไม่ได้กินแบบนี้บ่อยนะ เดือนหนึ่งกินทีหรือว่าเดือนหนึ่งก็ไม่ได้กินเลย นะขอบคุณที่ให้ผมมานะครับเพื่อนๆถ้าไม่ให้ผมในวันนั้นก็คงไม่มีคลิป ในวันนี้นะฮะ คือผมก็ขี้เกียจทำคลิปด้วยแหละ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตอนที่มัน กลเสร็จแล้วดีกว่าเนาะ นี่ฮะ นี่ครับเรียบร้อยแล้วฮะนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะผู้ชมนี่โคตรใหญ่อะด้วยโคตรเยอะอันนี้ต้องขออภัยเศษที่มันหล่นนะผู้ชมฮะ ต้องขออภัยนะโคตรใหญ่เลยนะฮะก็จะประมาณนี้5ซองมาม่าที่ให้ มาม่าที่เพื่อนให้ผมมานะฮะขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่ให้ผมมาผมก็เลยมาตามคำขอ ก็ถ่ายกินมาเดี๋ยวก็จะมากินกันเลย รส <coughs> รส extreme ไก่เผ็ด and รสยากิโซบะรสซอสญี่ปุ่นนั่นเองป่ะเดี๋ยวก็มาเริ่มกินกันเลยมาฮะเดี๋ยวก็มาเริ่มกันเลย มา คำแรกจัดไปฮะ อือหือ เส้นนุ่มเปื่อยนะผมชอบนะผมลวกเส้นจนเปื่อยอ่ะมันนุ่มดี เผ็ดด้วย เผ็ดเผ็ดว่ะเฮ้ย อือหือ บอกเลยฮะ มันจะมีความจางๆหน่อยเผ็ดๆนะว่ะ อันนี้เผ็ดจริงๆว่ะเผ็ดกว่าไอ้รส extreme ไก่เผ็ดอีก อร่อยครับผู้ชม อร่อย แต่มันจะไม่หวานนะครับผู้ชมรู้สึกว่า <coughs> ไอ้ผงเนี่ยนะ เหมือนใส่เข้าไปอ่ะ ไอ้ความหวานของ Extreme ไก่เผ็ดผงของ Extreme ไก่เผ็ดมันแบบว่ามัน <laughs> มันไม่มีประโยชน์แหละเหมือนไอเนี้ยมันกบนะฮะ ขาดความหวานเลยว่ะแต่ก็อร่อยนะ แต่ถ้าเป็นของ Extreme ไก่เผ็ดเนี่ย มันจะหวานๆนิดนึงแต่ใส่ลงไปแล้ว เจอรสใหม่ทับถมไปแม่งความหวานหาย อร่อยอร่อย อร่อยนะผู้ชม หาซื้อกันได้นะ <coughs> โอ้ เผ็ดเว้ยเฮ้ย อะอร่อยฮะ เต็มเต็มคำ บอกเลยฮะเผ็ดว่ะเผ็ดโคตรๆเลยว่ะ เนี่ยท่านผู้ชม <coughs> ไอเศษที่ผมว่าที่มันเหมือนแคบหมูอะ มันน่าจะเป็นเปลือกพริกมั้งฮะ แต่มันมีความกรอบ เหมือนเปลือกพริกว่ะ ร้อนนะผู้ชมร้อนด้วยเผ็ดด้วย เนี่ย เดี๋ยว ผมขออนุญาต ไปกินน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมากินต่อ เผ็ดมากๆนะท่านผู้ชม เผ็ดว่ะนะฮะเผ็ดโคตรๆเลยว่ะ ท่านผู้ชม กินแล้วรู้สึกยังไง ก็มาเม้นบอกกันด้วยนะ ถ้าได้กินนะผู้ชมอะ ผมกินแล้วแต่ว่าอร่อยไหมก็อร่อย ถ้ามันมีขายในตลาดแถวที่ผมอยู่ผมก็จะซื้อนะ ไอ้รสเนี่ย ยากิโซบะเนี่ย ว่าอันนี้มันก็ใส่ผสมกับ Extreme ไก่เผ็ดไงมันก็เลย แบบว่ายังจับรสชาติยังไม่ค่อยได้ เต็มร้อย นะฮะเต็มเต็มคำ ท่านผู้ชมเห็นไอ้ไม้ตรงนี้อยู่ใช่ไหม เป็นเอาไม้นะเอาไว้ทุบโจรนะเวลาโจรเข้ามาบ้านนะ ขโมยของละก็เอาไม้พวกเนี้ยตีฮะเป็นอาวุธเก็บไว้ฮะ เก็บไว้เอาตีโจร หยอกนะครับ โอ้ อย่างเพชรอะ ไอเปลือกนั่นมันมีความกรอบไหมไอเปลือกผงแคบหมูอะแต่มันไม่ใช่แคบหมูอะผู้ชม มันมีความกรอบด้วยมันเป็นผงอะไรไม่รู้ ผงพริกไทยมั้ง ใกล้จะหมดละ อีกนิดเดียว ผมจะไม่ยอมแพ้ผมจะกินให้หมด เพราะมันเป็นของเพื่อนๆผมที่ให้ผมอ่ะนะฮะ เหลือแค่นิดเดียว มันคีบยากนะผู้ชมนะเพราะว่าเส้นมันพังอ่ะนะ เส้นมันเละ น่าจะเป็นไอซองที่มันพังอะ กรอบครับผู้ชมกรอบ เปลือกกรอบมากเลยผงนั่นแหละผงพริกอะ โอ้ กินของเผ็ดนี่น้ำเย็นขาดไม่ได้แล้วนะฮะ โคตรว่ะโคตรเผ็ดเลยฮะ ช้อนผมก็ไม่ได้เอามา ก็ไม่ได้เตรียมก็ขี้เกียจไปเอาละ กินแบบนี้เลยฮะ อูมามิ นะฮะ ถูกใจอย่างเราแต่อาจไม่ถูกใจผู้ชมนะขออภัยนะฮะ อร่อย นะฮะ5 ซองนี่บอกเลยอิ่ม อิ่มตื้อ คือมันอร่อยจริงๆว่ะ นะฮะ โอเคเข้าใจ หมด การกินมาม่ารสใหม่ที่ผมยังไม่ได้กินก็ได้กินละถือว่าอร่อย มันอาจจะมีรสใหม่หรือว่ารส ใหม่กว่านี้ ที่ผมยังไม่เคยกิน นะฮะ ผมก็จะหาซื้อมากิน แล้วก็รีวิวอร่อย นะฮะ วันนี้ก็คงมีเท่านี้กับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วไปเจอกันใหม่ นะฮะบ๊ายบายเผ็ดเว้ย